ดูเรื่องนี้กันหน่อยปัญหาความรุนแรงในครอบครัว มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันสาหัส ชนิดที่ว่าต้องเปิดกระโหลกอ่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเอาเลือดที่มันคั่งอยู่ในกระโหลกเนี่ยออก กัน จอมพลังพาผู้เสียหายไปร้องที่สภ.บางคนทีที่สมุทรสงคราม ผู้หญิงคนนี้ไปขอความช่วยเหลือจากกัน จอมพลังบอกยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะ
ถูกแฟนเก่าเมาหลอนต่อยเตะเป็นประจำครั้งหลังสุดหนักถึงขั้นรัดคอเหวี่ยงเธอไปจนเลือดเนี่ยคั่งอยู่ในสมองนอนสาหัสรักษาตัวหมอต้องเปิดเอากระโหลกออกครึ่งหนึ่งเนื่องจากเลือดมันคั่งเยอะ
อุ๊ย
แล้วต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานเลย ฝ่ายชายฝากเงินไว้ให้ค่ารักษาตัว
ค่ะ
200 บาท
โอ้
หลังจากออกจากโรงพยาบาลทักมาขอคืน50 บาทบอกจะเอาไปปั่นสล็อต
โธ่
ข่มขู่ผู้หญิงให้ไปถอนแจ้งความถึงขั้นขู่จะฆ่า ฝ่ายหญิงบอกผู้ชายมักมีอาการเพ้อเพ้อหลอนหลอนชอบบอกว่าตัวหนูมีชู้บ้าง
คิดไปเอง
นะครับแล้วก็นอนอยู่ใน
เมื่อเช้านี้ยังส่งข้อความมาตัดพ้อว่า
นะครับ
เธอกำลังทำผิดศีลนะ
นะก็ ผู้ชาย
วันดีคืนดีอ้างบอกมีกุมารชื่อพี่จุกพี่จันมากระซิบ
อุ๊ยอันนี้ขนลุกแล้ว
ลักษณะอาการเหล่านี้ตำรวจบอกโอ้โหฟังแล้วกันบอกฟังแล้ว
เออมาจากค่ะ
น่าจะหลอนยาไหมอ่ะ
แน่นอนเลยเพราะว่ามีประวัติเสพยาอยู่ด้วยไง
เนี่ย ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเธอบอกอย่างนี้เธอก็บอกหนูก็อยากยุติความสัมพันธ์
อ้าว
แต่ไม่ยอมไงเนี่ยก็เบื้องต้นทางท่านผู้กำกับสภ.บางคนทีท่านแจ้งความดำเนินคดีให้แล้วเดี๋ยวดูคดีให้ด้วยแล้วทางคุณกัน จอมพลังเขาอยู่ระหว่างลงพื้นที่ไป ต้องไปคุยกับตัวคนเป็นสามีให้มันรับให้ได้สัญญากันมาก่อนว่าจะไม่ทำอะไร
นะครับแล้วก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเกือบ 20 วัน
ปล่อยเธอไปเถอะ คนเป็นผู้ชายเนี่ยปล่อยเธอไปมีชีวิตใหม่เถอะ
นะครับ นะ
ไปอยู่
ถึงขั้น
ก็
กับไอ้จุกไอ้จัน
ผู้ชาย
<laughs> ผู้ชายใช่ไหมให้ผู้ชายไปอยู่กับไอ้จุกไอ้จัน
ใช่สิก็เขาไม่ได้เห็นนะฝั่งผู้หญิงอ่ะ
<laughs> คุณก็พูดให้จบดิโธ่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ